เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าของเราเตอร์รุ่นนี้นะครับ คือบางคนซื้อไปแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราก็ใส่ซิมก่อน อันนี้ซิมของเราเป็นซิมของ AIS นะครับ ก็ ไป แล้วก็ ต่อ เชื่อมกับตัวเราเตอร์ อันนี้ก็ เราเตอร์นะครับ รหัสผ่านเริ่มต้น 1 ถึง 0อันนี้ก็เชื่อมต่อแล้ว แล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้าตัว Setting ของ Wi-Fi นะครับ ให้เข้ามาที่ Chrome นะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ หรือถ้าใครไม่ขึ้นเป็นหน้านี้ให้กดรูปบ้าน นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์เป็น address ของเครื่อง ด้านหลังมันก็จะมีบอกอยู่ ก็จะเป็น IP ตัวนี้ 192.168.10.1 อันนี้พิมพ์ไว้แล้ว กด ก็จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วเราก็ username password ก็คือ admin กับ admin เป็นตัวเล็กนะครับ admin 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 แล้วก็กด login โอเค แล้วมันก็จะเข้ามาหน้าเป็นหน้า setting หน้านี้ หน้านี้ก็จะเป็นสามารถเปลี่ยนpassword เปลี่ยนชื่อของเราเตอร์ได้นะครับ แต่นี้เราจะมาตั้งค่าของ network เราก็เข้ามากดที่ network แล้วก็มากดตรง interface นี้ แล้วก็พลิกโทรศัพท์หน่อย แล้วมันจะเป็นหน้านี้ ให้เรามา setting ตรง LTE 4G ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากด edit พอเป็น edit แล้ว มันก็จะมาหน้านี้ แล้วเราเข้ามาเปลี่ยนตรง APN อันนี้เราใช้ AIS นะครับ ตอนนี้มันตั้งเป็น DTAC อยู่ มันถึงใช้งานไม่ได้นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนเป็น AIS ก็เป็นตัวใหญ่ AIS นะเป็น AIS ตัวใหญ่ แล้วเราก็มากด Save Apply แล้วนี่ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกัน พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ จะ reboot มัน เรากดมาที่แอดมินแล้วก็มา reboot หรือว่าจะปิดเปิดเครื่องก็ได้นะครับ เหมือนกัน กดโอเค เครื่องก็จะ reboot เครื่องมันก็จะดับ แล้วก็รอมัน ติดขึ้นมาใหม่ connect ใหม่ ตอนนี้ก็สัญญาณ Wi-Fi ก็หลุดไปแล้ว เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็มีสัญญาณ Wi-Fi กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ มันทำงานแป๊บหนึ่ง กำลังค้นหาอยู่ อันนี้เชื่อมต่อแล้ว มาลองใช้งานดู
มิชชี่แฟนพี่เอิร์ธค่ะ
ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ
สามีคุณเฟิร์นครับ
ส่วนก็ถ้าสมมุติว่าใครเข้ามาหลายรอบแล้ว มันเข้าไม่ได้นะครับ มันก็ อาจจะต้องมากดลืมข้ามก่อนนะครับ กดที่เครื่องหมายนี้ แล้วก็ลบเครือข่ายนี้ ถ้าเกิดมันค้างนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ก็จะใช้งานได้นะครับ